แล้วก็มาต่อกันเลยนะฮะสำหรับ step ที่ สาม ของการเอา badge Cake make it better นะฮะโอเคนะก็มาเริ่มกันเลยนะ step ที่สามนะฮะน่าจะเป็น step ที่ง่ายที่สุดแล้วมั้งนะฮะผมคิดว่านะ step ที่ สาม พูดแบบว่าสั้นๆง่ายๆเลยนะก็คือ คุณจะต้องทำ Gunner ปีกแดงนะฮะ ใช่ฮะมีแค่นั้นแหละ ก็คือ Gunner ปีกแดงเฉยๆเลยนะฮะไม่ได้มีอะไรพิเศษโอเคแล้วก็ มาเริ่มกันเลยนะฮะก็ตัวที่เราต้องใช้นะก็ ตัวที่บังคับเลยนะก็คือเราต้องใช้แน่ๆในการทำปีกแดงก็คือตัวของ Ruby Queen แล้วก็ Fire Mage แล้วก็ Gunner นะฮะก็สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะก็คือปีกแดงนะฮะคุณจะต้องถอด skin Gunner ก่อนนะฮะไม่งั้นมันจะไม่มีเค้กออกมาเวลาทำปีกแดงเสร็จนะอาจจะต้องถอดก่อนเพื่อความปลอดภัยความชัวร์นะเราต้องถอด skin Gunner ให้มันกลายเป็น skin แบบว่าพื้นฐานก่อนนะฮะ แล้วเนี่ยแล้วก็ที่เหลือก็จะใส่ skin อะไรก็ได้นะตัวอื่นนะโอเคแล้วก็ สามตัวนี้ก็คือตัวบังคับที่ต้องใช้แน่ๆนะแล้วก็ที่เหลือจะเอาอะไรไปก็ได้นะผมจะเอาฟาร์มไปแล้วก็เอา Wizard ไปกันต้นเกมนะฮะ แล้วก็ผมก็ beacon ไปน่าจะประมาณนี้นะผมลืมไปแล้วโอเคแล้วก็เอาเซตไปประมาณนี้นะส่วน perk นะฮะเอา perk อะไรไปก็ได้เลยนะก็คือไม่สำคัญนะขอแค่คุณขึ้นปีกแดงได้ก็พอนะซึ่งไม่จำเป็นต้องโซโล่นะฮะคุณสามารถเอาเพื่อนมาช่วยก็ได้นะแต่ว่าอันนี้ผมจะโซโล่ให้ดูนะก็เนี่ย perk ที่แนะนำเลยนะก็คือ perk อันนี้อย่างเดียวนะก็คืออันนี้มันทำให้ฟาร์มทุกทุกสิบห้าวิปรับเงินมากขึ้นนะมันทำให้ เราฟาร์มได้ง่ายขึ้นเป็นประมาณนี้นะโอเคนะแล้วก็ แล้วก็มันบังคับด้วยนะก็คือเราต้องเล่นในด่าน Alpha Road นะฮะก็คือบังคับนะฮะก็คือต้องเล่นในด่าน Alpha Road เท่านั้นนะฮะจะโหมดอะไรก็ได้นะฮะผมจะเลือกเป็นโหมด Easy แล้วก็โซโล่ด่าน Alpha Road นะฮะก็คือบังคับด่าน Alpha Road แล้วก็ห้ามใส่ skin Gunner เป็นประมาณนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวเราก็ไปกันเลย โอเคนะซึ่งมันก็คือแบบว่า Gunner ปีกแดงเฉยๆเลยนะก็คือมันไม่มีอะไรพิเศษเลยนะผมก็จะวาง Ruby Queen กันต้นเกมหรือผมก็จะไปฟาร์มแล้วผมก็จะเอา Wizard มาแล้วผมก็จะทำแบบว่าทำแบบเดียวกับไอ้สูตรแบบว่าพวก Ghost Pepper กับแคโรไลนาหรือว่าซัมเมอร์เนี่ยก็คือแบบว่าฟาร์มแล้วก็พอถึง wave ที่กำหนดก็เอาเงินมาทำการอัปเกรดตัวนะเป็นประมาณนี้ก็มันก็ไม่มีอะไรเลยนะก็แค่ทำ Wizard แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำ Gunner แล้วก็ทำ Gunner ปีกแดงจนพอพอฟาร์มตันนะ แล้วก็เรียบร้อยนะฮะผมได้เค้กเป็นประมาณนี้แหละ มันไม่มีอะไรเลย มันก็คือ มันคือปีกแดงที่คนรู้จักกันนั่นแหละ ก็เป็นประมาณนี้นะ ก็สำหรับใครที่เออไม่รู้ว่าจะกันยังไงก็สามารถมาดูแบบนี้ได้นะ ก็เนี่ย ผมก็กันประมาณนี้เลยนะ ก็คือแบบว่าใช้ เดี๋ยวผมจะใช้ Wizard มากันต่อนะ จาก Ruby Queen เป็นประมาณนี้ก็ เนี่ยก็แค่ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ มันเป็นแบบว่าปีกแดงธรรมดาเลยนะ แล้วหลังจากที่ผมทำฟาร์มมาครบแปดฟาร์มไปแล้วสองแล้วนะผมก็จะทำเหมือนเดิมนะก็คือผมจะอัปเกรดฟาร์มทุกฟาร์มนะฮะให้กลายเป็นเลเวลสามนะฮะแล้วก็ค่อยขึ้นไปเลเวลสี่เป็นประมาณนี้ซึ่งตอนใกล้ๆ wave สี่สิบผมก็จะทำ gunner level ห้ามากันเลยนะเป็นประมาณนี้ก็เนี่ยมันก็คือปีกแดงธรรมดาแหละแล้วผมก็ใช้สูตรแบบว่าสูตรผ่านอีเวนต์นะ นี่ครับพอใกล้ๆ wave สี่สิบผมก็จะเริ่มมาทำ gunner นะผมจะทำ gunner ตัวนี้ให้มันกลายเป็นเวลห้าไปเลยนะเพื่อจะการยาวๆตั้งแต่สี่สิบไปยันแบบว่าไปยันหกสิบเลยนะเป็นประมาณนี้ก็เนี่ยผมก็จะเก็บเงินทำ gunner นะแล้วก็ผมก็จะไปฟาร์มต่อนะเป็นประมาณนี้ แล้วก็พอฟาร์มผมครบแบบว่าแปดฟาร์มไปแล้วสี่เรียบร้อยนะผมก็จะทำ gunner level ห้าเพิ่มอีกอันหนึ่งนะเพื่อที่จะป้องกันชัวร์นะฮะว่ามันจะป้องกันได้แล้วก็หลังจากนี้นะฮะผมก็จะหลังจาก gunner ตัวที่สองเนี่ยไปเลเวลห้าแล้วนะ ผมก็จะทำฟาร์มฟาร์มหนึ่งให้มันกลายเป็นฟาร์มม่วงนะฮะแล้วก็จากนั้นผมก็จะสแปมฟาร์มเพิ่มเพิ่มเพิ่มจนแบบว่ามันสุดสุดขอบ map เลยนะเป็นประมาณนี้แล้วก็ มาทำ beacon loop แล้วจากนั้นก็เริ่มทำปีกแดงได้เป็นประมาณนี้นะ โอเคนะหลังจาก Ruby Queen เป็นเลเวลสิบห้า ก็มาเริ่มทำปีกแดงได้เลยนะก็เนี่ยวาง Fire Mage level หกมาก่อนนะแล้วก็เก็บเงินอีกสักนิดหนึ่งนะเพื่อทำการทำ Gunner level หกอีกตัวหนึ่งนะเป็นประมาณนี้ก็เนี่ยผมก็จะรอเงินก่อนนะเพราะเพราะว่าตอนนี้ผมมีเงินแค่แสนเดียวนะฮะก็เนี่ย รูบิ รู beacon แล้วก็เนี่ยเงินก็พอพอดีขาย beacon ทิ้งเงินพอนะแล้วก็ ผมก็จะทำ Gunner ปีกแดงไว้สุดขอบ map เลยนะก็คืออย่างที่บอกก็คือเงื่อนไขมันเนี่ย ก็คือเราจะต้องทำให้ Gunner ระยะไม่โดน Ruby Queen แล้วก็ Fire Mage ผมก็เลยมาวางไว้ว่าสุดขอบ map แม่งเลยนะฮะโอเคนะก็เนี่ยหลังจากที่เราทำปีกแดงมาแล้ว มันก็จะมีเค้กมาอยู่บนหัว Gunner ก็ให้เราหยิบเค้กมา ไปอันเสร็จสิ้น step ที่สามนะถ้าเกิดเรามาหลายคน คุณต้องทำ Gunner ปีกแดงหลาย ๆ ตัวนะฮะเพราะว่าหลาย ๆ ตัวซ้ำๆกันนะเพราะว่าเค้กมันหยิบได้แค่ครั้งเดียวแล้วมันก็จะหายไปนะถ้าเกิดคุณอยากได้ครบทุกคนเนี่ยมันก็ต้องทำปีกแดงซ้ำๆไปเรื่อยๆเป็นประมาณนี้จนกว่าจะครบนะโอเคเป็นประมาณนี้ฮะหลังจากเราหยิบเค้กมาแล้วก็เรียบร้อยนะฮะ จี จี นะฮะโอเคแล้วก็จบ step ที่สามนะไปต่อที่ step ที่สี่ได้เลยนะ